สะอ่อนคัก มีแต่ดอกเห็ด คุณนะเอ้ย พี่ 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 สุดยอดดอกเห็ด <laughs> ใหญ่คักแท้พี่น้อง พุ่นนะ เฮ้ย สิเอาดอกใดดึกก่อน หลายอีหลี พี่ ผ้าคานมาเอาละบานนี่อื้อสิปูสาดเก็บแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งขาลาย เห็ดผึ่งเข้าหน่อย สองดอก เห็ดผึ่งเขาก็เกิดอยู่เนาะ บ่ได้ไปซ่องเมืองป่าริมมูนพี่น้อง บ่แม่นออกเต็มป่าแล้วบ่ ออกจนเฒ่าแล้วเห็ดก็ได้ พี่ เก็บใส่ถุงแล้วพี่น้อง สองกระตา ใส่ถุงอีกสองถุงแล้ว โอ้ยสะอ่อนหลาย ออกคักออกแน่เนาะ โอ้ย <laughs> โอ้ย หลายหลายกะ เมื่อยเนาะพี่น้องเก็บเห็ดก็ได้เหี่ยว เหี่ยวอีหลีก็สิปูสาดเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยออกหลายแฮงพุ่นน่ะ ที่ดอกงามๆแหม่ นุ่มๆอยู่เลยหมู่นี่ ออกใหม่ก็มี สุดยอดเลยใส่ละใส่ละพี่พี่พี่ ปาดติโถ มันน้อยๆเด้นี่ สิเอาเมื่อเบิดบ่เนาะ งามแฮง โอ้ย จะได้สิเก็บเอาเบิดพี่น้อง คือคักขึ้นยังไงแต่เฮ็ดก็ได้ โพดโพบักหมู่บักแตงเว้ยอลังการอีหลีเฮ็ดเฮ้ยม่วนหลาย <laughs> บัดย่ำล่างเบิ่งแหน่บาดนี้เว้ย อยากพ่อห้องพ่อไห้พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันเขาติล่ะ ย่ามเก็บนั่น บัดย่ามล่างเกี้ยงกันบ่บัด <laughs> เออ ได้ใส่ถุงละบาด แต่ดอกเห็ดจ้า ขมิ้นจ้า โอ้ยเมื่อวานก็บ่เห็นเนาะ สามดอกนี่บานจนเนียน อีกดอกหนึงหลายดอกเลย พุ่นดอกหนึง บานจนเนียนเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังแกนอยู่ดอกล่ะ ใจได้อยู่ พี่ นี่ดอกนี้ยังโกบอยู่ เน่าถิ่มกันหลายดอกเลยจ้ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกเห็ดดอกเห็ดยังวะมี มีแต่ดอกเห็ดอ่อยต่อย พี่พี่พี่ พี่ พี่ แมนเบิดพุ่นน่ะ โอ้ย มาเก็บเห็ดกัน พี่น้องเอ้ยบานเอ้ย ข้านเลย หลายปานนี่ อ้ามีแต่ดอกเห็ดพี่น้อง เก็บสองมือได้เลย สะอ่อนคักป๊าบ มีแต่ดอกเห็ด โอ้ย โอ้ย โหดโหอีหลีโอ้ย เห็ดเผิงไข่ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านมันบ่เห็นแหม่ขอหันหลังใส่ นี่ เห็ดเผิงเขา ใหญ่ เห็ดเผิงอยู่ในหลุมจ้ะ ดอกงามๆกันเลยเบิด หยุมเอาเลยเปิดพบพบแต่เห็ดแหละพี่น้องช่วงนี้ <laughs> พาแลนเก็บ อืม สวนหลาย มองได้ก็มีแต่เห็ดพี่น้องหยุมเอาเลย พี่ ปาด มองได้เอาได้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะมันออกหลายมือคือว่าเพิ่นดอกเทาก็มี เห็ดทั้งนั้นเลย ป๊าดสิถือ ออกคักออกแน่แท้ อุ้ยมีแต่ดอกเห็ด เต็มแผ่นดินอะโลด คือคักคือแน่แท้ เอาดอกได้บาดนี่ ป๊าดพี่จ้ะ อุ้ยสะอ่อนแฮะ เอ้ย พี่ มีแต่ดอกเห็ดมีแต่ดอกเห็ดมีแต่ดอกเห็ด โอ้บักโม่บักแตง แต่ถ้าเราจะเห็นแต่เห็ดบานนี่ เอ้ย โผดอีหลีโผดอีหลีโผดอีหลี ดอกเห็ดล้วนๆดอกเห็ดล้วนๆงามแฮง ใหญ่คักใหญ่แน่ บานเต็มที่อีหลีพี่น้องเฮ็ดก็ได้ มาสากว่านี้ย่านเพิ่นเน่าถิ่มเนาะ นี่แม่ พี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ย สะอ่อนบ่เนี่ย โอ้ย อีหยังล่ะคือคักคือแน่แท้ เก็บเก็บเก็บ เพี่ โอ้ย อ๋อติโถ ติโถปฏิทังกะละมังแตกมีแต่เห็ดจ้า ปาด เห็ดทั้งนั้นเลย โอ้ยโอ้ย อืออือ มีแต่ดอกเห็ด ปาดติโถ ดอกเห็ดทั้งนั้นเลย โอ้ย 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 ข้านเก็บเลย โอ้ คือคักคือแน่แท้ โอ้ย ดอกเห็ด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  ดอกได้เท่ากับบ่เอา โอ้ย อีโฟอีโฟอีแม่ของเอ้ย มีแต่ดอกเห็ดมีแต่ดอกเห็ด โอ้ โอ้โอ้ พี่ โอ้ย ปาดติโถ โอ้ย โอ้โหบักม่วงบักแตงว้ายมีแต่ดอกเห็ดอ่อยต้อยเฮ้ย คักแห้ง ปาดพี่น้องเอ้ย นี่ ถุงบักใหญ่หนึ่งมาเบิ่งทั้งพี่ มีแต่ดอกเห็ดจ้า พุ่นน่ะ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  แมนไปเบิดเลย นี่หยังจะค่อยโพดค่อยโพดกระแทะ แง่ล่ะ ดอกเห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ยจะค่อยหลายอะแท้ อู้ตายตายตายเอาดอกไดนอบานนี้นอ พ่ออีแม่ข่อย ยังจะค่อยหลายแท้ พ่ออีแม่ข่อยพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เฮ็ดคือหลายแท้นอพี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะ เดี๋ยวเอาบุได้ไปปานนั่น ยางหลายเลย พี่เอ้ากองไว้ก่อนพี่น้อง กองไว้ก่อน หลายแห้ง ดอกเอาบุได้ก็ปานนั่น อู้ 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 หลายอีดี ปาดเงาเงาแล้วเงาแล้วเงาแล้วมาบ่ทันตอนเพิ่นหนุ่มหมู่ว่านนั่นน่ะบ่เอาเตี้ยพี่น้องมันหลายแห้ง เห็ดเกิดหลายอีหลี ปีนี้ เก็บน้ำกับบ่ทันเฒ่าก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย มันคักมันแน่ มันโผดมันโผด พี่น้อง ออกเต็มแผ่นดินเลยจ้ะ เก็บเลยจ้ะพี่น้อง หยุมอย่างรวดเร็วจ้ะ เพราะว่าต้องทำเวลาเฮ็ดหลายแห้งพี่น้อง คันเก็บบ่นี่มือนี่กับมืออื่นก็เน่าไปเรื่อยเด้อจ้ะ มื้อวานนี่ล้างหมู่บ่ได้เอางามงาม แต่ว่ามามื้อนี้เน่าเบิดจ้ะ เอาบ่ได้ส่วนหลาย นี่ปาดที่โถไปบ่ได้อ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง หยุมเอาเลยพุ่นเหลวไผบอกอยากออกหลายเฮ็ดหยัง มีแต่ดอกเห็ดอ้อยต้อย สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดนำบ่ทันเลย หยุมอย่างเดียวจ้าไงก็สิเตรียมแล้วจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆแนมไปใส่ก็มีแต่เห็ดบาดนี้สิปาถิ่มก็บ่แม่นโอ้ยพุ่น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 เอาบ่ถึงเอาบ่ถึงปาดสุดยอดอีหลีอุ้ยดอกเห็ดก็ได้โพดโพเนาะปาดข่อยหยุมอย่างเดียวเลยพี่น้องหน้าที่นี่ไปตัดขาอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อหลายแห้งตัดนำบ่ทันอุ้ยดอกนุ่มๆเลยงามแห้งปาดหม่องใดก็มีแต่เห็ดเบิดพี่น้องเห็ดเต็มแผ่นดินเลยจ้ามึงแน่หลายอีหลีพี่โอ้ยข่อยสิได้เมื่อบ่นี่แต่ว่าข่อยสิได้เมื่อบ่พี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดจนเหงาไปพี่น้องบาดนี้ยุ้มสุดท้ายแล้วสิพาเมื่อแล้วจ้ะบ่ไหวแล้วเมื่อยแห้งมื้อนี้ <laughs> อ่ะจนเต็มถุงข่อยสิดีใจเลยข่อยสิให้พี่น้องบัดเก็บม่วนม่วนบัดสิล้างกันตีไผสิล้างซอยข่อยโอ้ยเนาะถ้ามาคลิปนี้จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อยายกับตายายขอโตไปจัดการเฮ็ดหลายๆก่อนเด้อจ้าโอ้ยขาดล้างเด้เอาจะค่อยพอกันไหมเนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ